ผมมาเดินสนามครับกับซันนครสวรรค์
สวัสดีครับสันนคร
ซันแนะนำหน่อยวันนี้ซื้ออะไรมาบ้างในงานประกวด
วันนี้ก็ได้พ่อทบแล้วก็เป็นรูปถ่ายพ่อเดิมปี 2482 ครับพ่อทบ 25 ศตวรรษ
นี่25ศตวรรษ นี่ของอาจารย์ซันอันนี้พ่อทบ ทีนี้มาดูของปอนปานปุยบ้าง
ได้อะไรบ้าง
อันนี้เป็นสายลึกลับกินตับทั่วไทยคร่าวๆแล้วกันอันนี้ตะกรุดเขาควายฟ้าผ่า เปิ่นบางพระนี้พ่อท่านเจิมอาทิโตหอยลากนะครับใช้เวลา8 ปีกว่าจะรวบรวมมวลสารหลวงพ่อพัวครับอันนี้ ปูสุกครับ คลองขอมอันนี้พ่อเต๋ปี 18กุมารดุดลกนะครับจัดว่าเป็นรุ่น2นะเพราะถ้ารุ่นแรกเนี่ยเป็นพ่อแช่มตากล้องปี9กว่าสำหรับใครที่จะเช่าพระนะครับโซนนครสวรรค์อุทัยชัยนาท หรือว่าบริเวณใกล้ๆนครสวรรค์สามารถทักได้เลยนะครับ LINE @ppp666 นะครับ ส่งภาพมาประเมินแล้วถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับก็เดี๋ยวเราไปเช่าซื้อกันสามารถติดตามไลฟ์สดได้ทุกวันพุธวันศุกร์และวันเสาร์นะครับเวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไปแบ่งประมูลราคาเริ่มต้นเพียงแค่0 บาทเท่านั้น